เอ้า หายไปไหนอ้าวว่าสวัสดีคุณตอนนี้เข้าเกมละแต่ไม่มีอะไรแปลกๆแบบนึงนะ นี่ชิบะหันมาก่อน อืม สงสัยมึนมากกว่าหน่อยมาโอเคหันมาเออที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็คือว่าผมไม่ว่างนะก็อาจจะมีติดเรียนอะไรบ้างช่วงนี้ผมก็พยายามหาเวลามาอันนี้ก็เล่นซองควงเกมตามคอมเมนต์เหมือนเดิมก็ ไปดูกันในเกมดีกว่าไปกดหนึ่งสี่เหมือนเดิมทุกคน let's go เออฮะโอเคเดี๋ยวลืมนี่เดี๋ยวก็นี่ set skill นะครับเดี๋ยวผมเก็บหนึ่งสีดูไป let's go ทุกคนไปดูเกม เนี่ยเล่นกับชิบะเนี่ยได้ไม่เหงาไปไปดูในเกมกันทุกคนโอเคมาตอนนี้เข้ามาอยู่ใน map ทะเลทรายแล้วเราก็ต้องหาวงฟ้าก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง วงฟ้าอยู่ไหนนะ เอ้ยอยู่สถานศักดิ์สิทธิ์อะทุกคนไป let's go แปดร้อยเมตรรอสักครู่เออแล้วก็อัน ช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะคือว่าผมไม่ค่อยสบายนะแล้วก็แบบติดเรียนด้วยนิดนึง เอ้ยภารกิจอะไรอ่ะใช้แท่นเหรียญสองอันเพื่อรับพลังงานแห่งแสง เอ้ยอันนี้ไงเปลี่ยน เอช พี ให้เร็วอะไรวะการเปลี่ยนแปลง เอช พี เร็วขึ้น ยี่ อี พี ดิ ไปทุกคนเดี๋ยวมันมีตัวตามมาผมต้องจริงจังก่อน ลงไปคือต้องได้ซองควง อืมเรื่องซองควงว่าลงฟ้ามันมีสิทธิ์เต็มเลย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ไอ้พวกซองยาซองควงอะไรพวกนี้มันหาไม่ได้ ถ้าอยากให้ผมได้เบอร์อะไรขอมาได้เลยทุกคน ขอแบบคลิปหน้าขอโทก้อนได้ไหม โทก้อนผมลงลงงูฟ้าผมเจอบ่อยสุดละตอนนั้น ลงไปไหนก็เจออะ มึงหาซองควง ซองยามาเล่นคลิปนี้ มันก็ลำบากนะเออแต่ว่าผมแบบไม่เจอซองควงเอาปืนอื่นแล้วแบบไปยิงตัวมีซองควงได้นะอันนี้ก็ไม่ผิด ก็เนื่องจากผมต้องการซองควงไง ต้องการจริงๆ โอเคมาเนี่ยทุกคนผมได้ซองยาวแล้วเดี๋ยวมันมีตัววิ่งอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
มีตัววิ่งเล่นแป้นอยู่ทุกคน เราไม่รีบก่อนนะ คือหน้าที่เราคือต้องหาซองควงไง โอ้ยมันก็น่าเศร้านะ อืมเจอคนแต่ยิงไม่ได้อะ แต่ว่าถ้ามันมีซองควงเราก็ยิงได้เลยนะเราอันนี้คือเราไม่ผิด แต่ว่าเราต้องแน่ใจก่อนว่ามันมีเนี่ยมันเปิดตำแหน่งผมละ ขอฟาร์มสักนิดก่อน ผมไม่รีบไม่ร้อนไงอดทนไว้ก่อน โชคผมต้องมีแล้วแหละ โอ้ย ผมไม่มีโชคเขาเลยนี่ไง ขนาดแฟนยังไม่มีเลยโชคต้องมีเออนี่ไง พูดปุ๊บได้ปั๊บปั๊บได้เลย ไป พร้อมแล้วเอ้ยเอาของแต่งมาก่อน ทุกคนเตรียมตัวล่ากัน โอ้โอจะไปไหนหรอ เฮ้ยอะไรอะ หัวโผล่นิดนึงนะเมื่อกี้ เตรียมพร้อมนี่ล้มนิดนึง โอ้โหแวมไพร์เว้ยไอ้โวตั้งไม่ติด เพียงเพียงแดงเถือกไปน้อง ให้เพื่อนชุบมานะ ฟิวฟิวไป อืมเหรียญพันกว่า เออเออ ว้ายง่วงนอนยังอ่ะ เนี่ยโทก้อนบอกแล้ววงฟ้าโทก้อนเจอมากสุดอ่ะ อืม แลกให้เยอะเลย ต้องการเข็มฉีดยาหรือไอ้ไอ้พวกไอ้พุทไว้ป้องกันหลังอ่ะ จะมีไหมไอ้นี่กระตาคน มาทำกัน ไป เหรียญสี่ร้อยแล้วเหลือเฟือแล้ว ไว้แลกของอะไรก็ ตู้ม่วงไงแลกเกาะสี่ โอ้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  เป็นไงทุกคนช่วงนี้ล่ะเรียนเป็นไงบ้างอ่ะผมก็ชิวๆนะดูครูว่า เพราะหลับในห้องไง อือหือครูใจร้ายอ่ะทุกคนนะไหม ผมไม่ผิดผมไม่ได้หลับนะเว้ยผมแค่นั่ง นั่งหลับตา นั่งหลับตาไง เขาบอกว่าผมนอนหลับไงแต่ผมนั่งหลับตาเดี๋ยวไปนึงขอเคลียร์นี่ก่อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิต
นี่ยิงชุบไปดูล่วงมาดิน้อง
Double kill.
ขอรูดของเลย ไม่รีบไม่ร้อนไง โอ้แล้วคนมันเหลือยี่สิบกว่าคนแล้วผมจะถึงสิบห้าคิวไหมเนี่ยเกมเนี่ย จะได้สักสิบห้าคิวขึ้นเนอะ ต้องได้แหละไม่เป็นไร อ๋อ ที่ถ้าไม่มีจริงผมต้องเปิดล่าแล้วเหรียญมีแปดร้อยเอง ก็เปิดได้สองรอบก็เปิดรอบนึงก่อน อืมไม่ใช่เปิดไปผมขับรถสปอร์ตตรงนี้ไปแล้วผมโดนดักยิงตายเงี้ยวนะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องใจเล่นก่อน มันอยู่ด้านบนเลยไป ตามไปหามันเดี๋ยวขับเข้าโดนก่อน ความชัวร์เขาจะไม่วิ่งก่อน โอ้มันวิ่งหาเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนในโดนด้านล่างเคลียร์ด้านล่างก่อนดีกว่า สองตัวเห็นจุดแดงๆสองตัว โอ้ยกี่ตัวสองตัวทุกคน นี่โอ้โหไม่ล่วงเม็ดเดียว เอาดี โอ้ย เดี๋ยวนะผมไม่ใช่สองแล้วทุกคน ออกก่อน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  นี่ล่วงหนึ่ง สองตัว ล่วงสอง ตัวเดียว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเพิ่มอีกแล้ว อีกสองตัว โอ้ยวิ่งเข้าเลย เอาดี อีกสองตัว โอ้โห ตัวเดียว วอตอือหือเป็นไง เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพีทแซดวันหืม เอาแบบตามไม่หินด้วยแค่นั้นแหละ โอเคมาขอฟังของนึงเดี๋ยวยิงตัวนั้นมาหน่อย โหยามก็เยอะเกินนะกระเป๋าเอากระสุนก่อนนะ ยิงกระสุนเอามาดิ โอ้โหเก้าสิบกว่ามัดเอ้ยเก้าสิบกว่าเม็ดพอแล้วมั้ง ไปซ่อมก่อนทุกคนเดี๋ยวรีบ ขึ้นสปอร์ตไปยิงมันกันดีกว่า ขึ้น โอ้ย มันวิ่งเข้าใกล้ผมเรื่อยๆแล้วเนี่ย โหรถก็เต่าเหลือเกิน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีใครวิ่งตัดหน้าผมเนี่ย โหย สนก็เบาเหลือเกิน อือหือไม่เข้าเลย ใจเย็นดิลูกพี่ เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ มีอะไรค่อยคุยกัน ผมหนาวสั่นมาแล้ว มาพร้อมละ รีบเหรอเรารีบเหรอ เรารีบเหรอเรารีบเหรอ อืม ให้เพื่อนชุบมาใหม่นะ เรารีบมั่งร้อนใจเย็นวัยรุ่น แปดแปด นิ้วยิงยังเลย อืม เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่นะเอาแน่ มองหาหมาถึงเวลาหมาเห็น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ เดียวแวร์วูฟแล้วตอนเนี้ยล่าสุด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย นี่มันฉลาดเหรอทุกคน โอ้ไม่ไหวแล้วต้องลงล่างก่อนแน่เลย มา ถือออกมาก่อน โอ้รถก็แตกอีก ไม่จะขับอ้อมซะงี้ โหว่าจะอ้อมยิงซะหน่อยเสียดายเลยเราอะเรามองรีบหรอก นี่ไงมันลงมาแล้วเดี๋ยวเวลา ทำอะไรอยู่ ดิ้นทำไมอ่ะ เราจะดิ้นดิ้นทำไมอ่ะ
Killing spree!
หืม เกิดใหม่นะน้อง เพื่อนมันจะมีอีกไหมอ่ะ โอ้เสียดายเลยมีแค่นี้หรอ ไปกินยาก่อนโอ้ยนี่ไงมาแล้ว รีบเหรอเราอะไม่ไหวแล้วนะทีเดียวดิ โคหน่อยผมยิงรถเราแตก โอ้โหเดี๋ยวทิ้งก็เดี๋ยวทิ้งก็ก็ได้ เราเล่นซองของเกม ไปยิง ลามดิ ไม่ไหวแล้วเรา คือว่าเราต้องหามุมขึ้นใหม่ดิ มันดักคือเราจบเลยนะ นี่ โอ้โหต้นกระบองเหล็กเอ้ยต้นกระบองเพชร ลิ้นรัวแล้วผม อยู่ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มาจากไหนเนี่ยรู้สึกว่ายิงไปแล้วนะรอบนี้เขา ไม่หลับไม่จำ ไม่หลับไม่จำเหรอ ไม่หลับเหรอ กินลาบไปก่อนนะครับ อืมมีตัวไหมเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องมีตัวแน่เลยอืมซ้ำหมดดิ นั่นไง
Killing spree!
ยิงละ นี่ไงอยู่นี่เอง โอ้โหหัวเม็ดละสิบสอง เฮ้ยสี่เม็ดไม่ร่วงแล้วนะเนี่ย อึดเกิน ให้เพื่อนชุบไปอีกนะ ไป ไปหมดตีเลย ผมไม่ยอมละ ต้องมีผมเชื่อต้องมีอีกไม่หมดแค่นี้หรอก แต่จะหนีเราก็ได้ไง ไป อืมเออภารกิจผมเสร็จยังวะ ผมไม่มั่นใจอ่ะขึ้นไปเก็บเหรียญแล้วกัน เราขึ้นไปเก็บเหรียญก่อนอยากรู้ไงภารกิจไง โอ้ย ผมว่ามันน่าเสร็จนานแล้วไหมผมน่าเก็บเหรียญไปหลายรอบแล้ว แต่เอาเหรียญมาเถอะ เผื่อใช้ไง ฮะ นั่นไงผมผมยิงคิดผมคิดไว้ด้วยภารกิจเอ้ยเดี๋ยวมันมีคนชุบนะแต่ว่า ผมก็ว่าอะไรแดงๆเนี่ย นั่นไง อืมเสร็จผมมาที่ แล้วแล้ว แล้ว <laughs> เป็นอะไร พี่ปะข้อสี่เดี๋ยวนะขอเคลียร์ อยู่ไหนนะนี่ไง นี่ไงเดี๋ยววิ่งตัดหน้ารถทำไม โอ้ย มันแรงกับสปอร์ตอีกแต่ผมยิงไม่โดน โคโนอีก อ้าวนี่ยิงทำอะไร ยอมมอบเลย <laughs> ไม่เล่นเลย โอ้นายก็ท้อเกิน ใครทำอะไรนายไหมเนี่ย เพื่อนให้ความหมู่บ้านไง เสียดายยัง ได้โดดไหมนะครับ <laughs> รอเล่นรอเล่น ไปเข้าวงกันดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แชร์ผมด้วยแล้วก็คนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็บอกมาได้หรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกผมมาได้นะเออสมมติว่าคอมเมนต์ไหนแบบเออคนสนับสนุนเยอะอย่างเงี้ยผมก็จะทำให้เลยไง ผมจะพยายามหาเวลาว่างมานะโอเคไปเข้าเรื่องกันดีกว่าเกมน้องแชมป์แล้วแหละ ผมไปเก็บไปสิบเอ็ดคิวแล้วเนี่ย เออก็เหลือสิบคิวด้วย อืม โอ้โหแล้ววงอยู่ด้านล่างด้วยเฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไปลงด้านล่างก่อนทุกคน เปิดสลิงพร้อม โอ้โห มันก็เกินไป ไอเราก็ไม่รู้เลยไง เออ เราไม่ดูหรือว่าเราเห็นแล้วแต่เราไม่ได้ดู ช่างเถอะ เขาวันนี้ก็วงไกลมากเลยคน แต่ในเมืองน่าจะมีคนแหละดิบดิ ไหนว่ามีไหมมีไหม ไหนนั่นไง วิ่งเล่นแป้นเลย นั่นไงวิ่งไปตู้ไปช่วยเพื่อนหรอ เฮ้ยมันยิงเงินคนละตี้ทุกคนเราต้องไปแจม โอ้ยใครเป็นสไปเดอร์แมวอ่ะสไปเดอร์แมนดิ เฮ้ยเขาต้องสไปเดอร์แมวเราสไปเดอร์แมนมาเดี๋ยวเวลาฮีโร่ อิ่วอิ่วเข้าหัวแล้วไม่นึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เพื่อนด้านล่างก็ยิงสนับสนุนไม่เกี่ยวเลย ไม่ได้ไม่ได้ เก็บของก่อนไม่รีบไม่ร้อน เออมันขึ้นมาแล้วคนขึ้นมาแล้วมันขึ้นแล้ว เฮ้ยไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยไม่โดนเลย ไม่ใช่เลยคน โหมันเกือบร่วงคน เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนต้องตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตอนนี้ เพื่อนขึ้นมาก็ปล่อยมันก่อน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาพร้อมทุกคน เฮ้ยมันล้านผมไหมวะ ล้านผมเหรอ อย่างน้อยเราก็ได้คิวมาแล้ว ดีกว่าเราตายแล้วกันสามคิวแล้วทุกคนแต่คนเหลือเจ็ดคนอ่ะ เฮ้ยประตูวาร์ปสวยงาม ลงมาด้านล่างก่อนดีกว่า มาละ ตัดได้เลยผมเก็บของนานเกินไปอ่ะ แต่ก็ชุบเพื่อนนานเกินนะเราอ่ะ ยิงเกาะแตกก็ไม่หลับ อืมอ๋อชุบเพื่อนอ๋อมันชุบแบตกลุ่มไงเมื่อกี้ผมไม่เห็น ผมคิดว่ามันชุบรายเดียวไง ช่างเลยเถอะ เหลือคนละสู้ๆแชมป์ต้องมาแล้วเกมนี้ว้าเอ้ยผมว่าผมเจอคนอีกคนแล้วทุกคน ลองเคลียร์ก่อน เขากำลังบวกกันเลยไหมวะเมื่อกี้ ผมคันไม้คันมือแล้วอะ เดี๋ยวอดทนวันนี้เผื่อเขาตีเดียวกัน ไปไม่ไหวละ ต้องเอาผมต้องเอา ผมต้องแจม ในเขายิงกันอยู่ แล้วแล้วใครมาเข้าหลังผมเนี่ย นี่เก็บของไม่ดูยิงเสร็จแล้วก็ไม่บอก เก็บของไม่ดู
Killing spree!
ไปเราต้องมาเคลียร์ตัวนั้นก่อน ตัวต้องมีผลละเล็งก่อน เล็งยากเหลือเกิน ได้แล้ว
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาหมายสำเร็จ ไหนอยู่ไหนตัวไหนยิงผมเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วนะ อยู่ไหนจ้า ที่รักจ๋า พอมาหาแล้วก็หนี ผมไม่ใช่ผีม่วงหนีหรอก หลอกแบะอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ละไม่ใช่นะ เอ้ยนั่นไง ไปแล้วต้องเอาเขาเราไม่ยอม ไหน ยิงผมเมื่อกี้ ผมไม่ยอมนะผมบอกก่อนตามถึงบ้านอ่ะ แล้วเอ็งจะหนีทำไมอ่ะพอเรามาหาแล้วก็ไม่ อย่าดักแล้วกันเดี๋ยวไปหารอเลย ขอร้องว่าอย่าดัก ผมมาแล้ว ไหนคุณอยู่ไหนเมื่อกี้คนยิงผมอยู่ไหน แล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะยิงผมแล้วก็หนีเลยเหรอ ช่างมาเฮ้ยผมลองตั้งกำเบิดตรงนี้ เฮ้ย <laughs> นั่นไงมองนี้เลย ผมดุ้งเลย วิ่งมันคิดผมคิดว่าผมไม่รู้เหรอ คิดผมไม่รู้แล้วเขาวิ่งหนีรอดกลับระเบิดได้ไงวะ เฮ้ยเนี่ยมาตัวละเอาดิตัวท้าย ผมต้องไหว เอ้าหายไปไหนอ้าว แล้วตายกับระเบิดผมไงผมเล่นไอคิวไปสามร้อย โอเคแล้วเกมนี้ก็ที่หนึ่งสิบเจ็ดคิวนะทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบก็ฝากกดตามให้ผมด้วยนะฝากกดตามช่อง TikTok ผมด้วยจะครบสองร้อยแล้วไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย